ส่วนกรณีที่ชายพิการนะคะถูกการ์ดม็อบประชาธิปัตย์เวทีแจ้งวัฒนะเมาสุรา รุมทำร้ายอาการสาหัสซี่โครงหักกะโหลกร้าวนั้นก็เตรียมเข้าแจ้งความตำรวจ ให้ตามจับแก๊งอันธพาลมาดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ นายไพรวรรณสุธงสาหรือแนนซี่นะคะอดีตสมาชิกกลุ่มคนวันเสาร์ไม่เอาเผด็จการและอดีตนักโทษการเมืองคนเสื้อแดงเปิดเผยถึงกรณีที่ถูกรุมทำร้ายโดยการ์ดม็อบประชาธิปัตย์เวทีแจ้งวัฒนะ โดยนายไพรวรรณเล่าว่าช่วงเที่ยงคืนของวันที่ สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมาระหว่างที่กำลังเดินทางผ่านพื้นที่ของม็อบประชาธิปัตย์เวทีแจ้งวัฒนะพบกลุ่มการ์ดกำลังนั่งดื่มสุราอยู่ในสภาพมึนเมาและได้มีการเดินเข้ามาพูดคุยหยอกล้อทำทีอาสาจะถือกระเป๋าให้แต่ตนนั้นได้ปฏิเสธไป หลังจากนั้นกลุ่มการ์ดจึงกระชากกระเป๋าไปตรวจค้นพบนามบัตรโกตีและโปสการ์ดรูปพลตรีขัตติยะสวัสดิผลคู่กับพันตำรวจโททักษิณชินวัตรจึงเรียกเพื่อนในกลุ่มมารุมทำร้ายที่บริเวณใบหน้าและลำตัวหลายแห่ง โดยนายไพรวรรณได้แต่นอนนิ่งไม่ตอบโต้หรือป้องปัดแต่อย่างใดเนื่องจากเกรงว่าจะถูกรุมซ้อมจนถึงแก่ชีวิต
ปุ๊บวิ่งมาแง่กำปั้นแง่อะไรมาเมื่อคนนี้มันถืออะไรไม่รู้สองคนสามคน มาปุ๊บก็ ต่อยต่อยใส่หน้าอกแล้วก็ถีบมันมาปุ๊บมัน อีกคนนึงใส่นี่ครับเพราะว่าไม่รู้โดนอะไร ใส่ร้ายมันเตะเลยล้มเลยสองคนคนสองโดนสองทีสามทีล้มปุ๊บ นอนปุ๊บ มันรุมกระทืบ รุมเตะรู้ว่า โดนเตะตรงนี้ที่แรก มันเตะปุ๊บก็เลย กันไว้ปุ๊บคิดไปคิดมาไม่กันดีกว่าถ้ากันคงจะตาย ปล่อยเลยตามเลยปุ๊บก็มันเตะแล้วแต่มันปล่อยมัน เตะนี่ นี่ก็หายแล้วล่ะแล้วก็นี่ มันนี่สงสัยโดนพื้นรองเท้ามันนี่ว่าแกะออกหมดแล้วมันเกล็ดเนี่ย แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้นี่จะ ดำหมดเลยนะ นี่มันหาขาวขึ้น นี่มันดีไม่นั่น แล้วก็ตีนกระทืบปากทีนึง
นายไพรวรรณระบุค่ะว่าภายหลังถูกซ้อมได้ระยะหนึ่งกลุ่มการ์ดจึงได้กลับไปกินเหล้าต่อและปล่อยให้นายไพรวรรณนอนอยู่บริเวณที่ถูกซ้อมโดยปาข้าวของและขวดใส่เป็นระยะแต่ไม่ได้เข้ามาทำร้ายต่อเพราะนายไพรวรรณแกล้งทำเป็นไม่ได้สติ ต่อมาในช่วงเช้านายไพรวรรณมีกำลังลุกขึ้นได้จึงหลบหนีออกมาพบเพื่อนและถูกส่งตัวที่โรงพยาบาลในเวลาต่อมา โดยนายไพรวรรณนั้นเป็นคนพิการนะคะเนื่องจากเป็นคนหูหนวก สามารถรับรู้ด้วยการฟังได้น้อยมากซึ่งต้องใส่เครื่องช่วยฟังตลอดเวลา ทั้งนี้จากการตรวจร่างกายของแพทย์พบว่านายไพรวัลย์ได้รับบาดเจ็บสาหัส มีกระดูกซี่โครงหักสี่ซี่ กะโหลกข้างขวาร้าว สอง เซนติเมตร ยังไม่สามารถหายใจแรงได้ และต้องใช้อุปกรณ์ช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา แต่จากการพักฟื้นรักษาตัวมาระยะหนึ่ง ขณะนี้มีอาการทรงตัว สามารถออกจากโรงพยาบาลได้แล้ว และจะเดินทางเข้าแจ้งความร้องทุกข์ที่สถานีตำรวจนครบาลทุ่งสองห้อง เพื่อติดตามจับกุมตัวกลุ่มการ์ดม็อบประชาธิปัตย์มาดำเนินคดีต่อไป